โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันไทยเชื้อสายดาวอังคารกันด้วยนะครับ มาวันนี้ก็พบกับเอียซอยเช่นเคยนะครับผมกับช่องเอียสองสล็อตซิกครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Wild Bounty Showdown นะครับหรือว่าการโดนข้าหูแบบสุดวายนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เฮียกันด้วย บอกเลยนะวันนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับโอ้โห Wild Bounty Showdown นะล่าสุดวันก่อนนี่เอาเฮียไป สองแสนนะแล้วก็ได้คืนมาแล้วคือคืนเมียเรียบร้อยแล้วก็ แล้ววันนี้นะครับบอกตรงว่าเฮียไปเอามาอีก แปดหมื่น บาท ขออนุญาตใส่ Wild Bounty อีกหนึ่งรอบด้วย bet ละ สองพัน หวานเจี๊ยบแน่นอนนะผมวันนี้บอกเลยว่ามั่นใจมากเพราะว่าเฮียลอง test ไปแล้วนะครับหนึ่งรอบบวกมานิดหน่อย แล้วก็ขออนุญาตปั้นต่อเลยแล้วกันด้วยทุน แปดหมื่น บาทนะครับไม่มีไม่มีอะไรแน่ไม่มีอะไรเลยนอกจากสูตรดีๆนี่เอง หนึ่งสามหนึ่งของเรานะครับเพื่อน โอเคแต่รอบนี้ขอความมั่นใจหน่อยแล้วกันขอเนี่ยล้างไปก่อนเลยสามสิบรอบ เพื่อความมั่นใจนะครับผม อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับมาหาเด้ครับผม ฝากเพื่อนเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยรอบนี้บอกเลยว่าผมกำไรร้อยเท่า เอ้ยขอไปกำไรสิบเท่าเออแปดแสนเลิกเลย หวานเจี๊ยบไม่นอนเดี๋ยวจะเอาเงินไปซื้อแหวนเพชรให้ อ่า คุณพี่จิ๋มหน่อยนะเพื่อที่จะ ทำไงก็ได้ให้น้องเหมียวมาเป็นของกูให้ได้ครับผม หวานเจี๊ยบแน่นอนนะเพื่อนๆแต่ขออนุญาตล้างก่อนสามสิบรอบนะเพราะว่าเฮียคิดว่า ถ้าไม่ล้างเฮียไม่สบายใจนะครับมันจะเค็มๆหน่อยๆนะ ล้างอะไรก่อนวะ ไป ขออนุญาตแบบวันนี้บอกเลยตั้งใจจะเบ็ด สองพัน มากๆครับผม มา หนึ่งสาม หนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งสามสองพันไปเลยดีกว่ารวดเดียวไปเลยดีกว่าวันนี้ หวานเจี๊ยบไม่นอน ฝากเพื่อนเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะ ไม่ได้แปดแสนไม่เลิกครับวันนี้ มา โอเคครับเพื่อนๆไม่มาว่ะ สงสัยมันจะไปรอเข้าแบบทีเดียวเลย นี่ก็หวานเจี๊ยบสิครับ โอเคครับผม ไปเบ็ดละสาม สามสิบรอบไหม ไปสามสิบรอบไปลองแบบลองแบบใหม่ดิ เพราะเฮียตั้งใจจะ bet ต่อไปจะ bet ละสองพันเนี่ย สามสามสองพันนะครับผมวันนี้ตั้งใจเลยสามสามสองพัน สามสิบรอบสามสิบรอบหนึ่งสามสองพัน มา ดูดิว่าจะหวานเจี๊ยบหรือเปล่าวันนี้ ที่เราไม่เห็นวี่แววฟรีเกมเลยนะ อืม หวานเจี๊ยบหรือเปล่าวันนี้ อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับอือหือไม่เหี้ยเอ้ยไม่เข้า อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ ไป ยังไงดอกนี้ scatter มาแล้ว โอ้โหเหี้ยไม่มาว่ะ โคตรปั่นประสาทเลยครับ scatter วันนี้ เงียบกริบ เงียบกริบ โอ้โหเหี้ยไม่มาเลยเพื่อน กูว่าหวานเจี๊ยบไปนอนผมวันนี้ โอเคคิวสวยช็อตนี้ combo ว่าไง ว่าไงวัยรุ่น โอ้โหเงียบกริบไอ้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 มันอะไรก็ลอยลอยไปมันลอยลอยไปอยู่กับเธออะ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 โอ้ยเหี้ย อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ โอ้โหโดน ไอสัตว์หวานเจี๊ยบแน่นอนนะผมนิ่งกริบ โอเคไปที่ เดี๋ยวขอลองขอลองซื้อสักรอบดีวะ ลองซื้อเช็คฟรีเกมแบบนี้ ถ้าไม่แตกนี่ bet สองพันได้เลยนะ ลุ้นไม่ให้แตก อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ โอเคสวยวิสกี้วิสกี้งูมันเลื้อยอยู่ที่เอวเอลยูเอลวาที่เอลงูมันชักเข้ามากูไม่เห็นได้เวลาที่โอมต้องไปแล้วมันจะร้ายได้เวลาที่สองต้องไป Coffee coffee คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า โบบาตา อะไรดีนะอะไรดีนะโมคาสบรีโกบรีโตบรีนะเพลงเฮียอะไรไม่รู้แม่ง แต่ละเพลงกูก็เลือกมาร้องนะ โอเคผมแหมก็ฟรีเกลือนะเพื่อนนะ ไปสองพันบาทกันเลยทีเดียว ไปสามสิบรอบไป นะโม ไปครับผมท่องคาถาเรียบร้อยเพื่อน ดูดิว่าจะแตกหรือเปล่า ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตเป็นไงล่ะ <laughs> นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอ้โหเป็นไงล่ะคาถาบูชา scatter โอ้โหบอกแล้วว่าเฮียมีของพวกมึงอย่าลองของระวังกันจะเจอสนอง พอได้แล้วก็ดีใจนะเย็ดแม่พอนี้มึงจะโหลดอย่างเดียวเลย เวลากูเสียกูจ่ายนะเวลาได้ให้กูบ้างเถอะไอ้เปรต โอ้โห วันนี้ไม่แปดแสนกูไม่เลิกครับผมบอกเลยวันนี้ไม่แปดแสนไม่เลิกเพื่อน เป้าหมายคือหนึ่งแปดแสนบาทชาติเจริญครับเพื่อนๆนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เรียบร้อยแน่นอนเข้าแน่นอนแบบนี้เข้าแน่นอนเข้าแน่นอนไอ้จ้าบอกแล้วเพื่อนโอ้ยบอกแล้วหลวงพ่อ scatter มาแล้วไม่เข้าที่อามาแล้วเราไม่เข้าที่ลูกช้างเอ๋ย อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับโอ้โห บอกเลยผมว่าโดนไม่ต่ำกว่าแปดแสนแน่นอนครับผมไอเกมคาร์บอยเนี่ยโดนเฮียแน่นอน หวานเจี๊ยบแน่นอนผมบอกเลยครับวันนี้ตั้งใจมาจริงๆเลยนะเพื่อนนะจะเอาแปดแสนให้ได้นะครับเออ เออมา ทะลุล้านเลยดีกว่านี้เอาล้านเลยดีกว่า ไม่ได้ล้านไม่เลิกนะ ไป ไป scatter อยู่ไหน เฮียเมื่อกี้แม่งเกลือเฉยสัตว์ มาแล้วเราไม่เข้าที่เอามาแล้วเราไม่เข้าที่หัวป่าทาดีกันมีแต่หมัง เละโอ้โหเป็นไงเจอเจอสกอร์โอ้โหเป็นไงเป็นไงเจอฮาคิเฮียครับผมฮาคิราชัน โอ้เจอฮาคิราชันเข้าไปครับเพื่อนหยุดนิ่งเลยครับเมื่อกี้เห็นไหม บอกเลยว่าเฮียมีพลังพิเศษถ้าไม่ใช้ฮาคิเมื่อกี้ไม่หยุดนะเพื่อนนะก็พูดไปเรื่อยครับเพื่อนกูก็ปล่อยหลายรอบแล้วไม่เห็นมันจะหยุดให้กูเลยรอบนี้มันหยุดให้แล้วไปสองพันบาทด้วยอะไรเต้าดอกนี้บับอายห้าหมื่น อุ้ยสวยเฮ้ยอย่าบอกนะหกสี่ไอ้เหี้ยหกสี่ไปแล้วร้อยยี่สิบแปดต่อดิเออบับโอ้ยราคามาหกเลยเอ้ย เสียดายจังครับผมสามแสนหกหมื่นแปดพันบาท นี่แหละของจริงบอกเลยว่าโดนไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านหวานเจี๊ยบติครับถู บอกเลยผมมาเด้ โอ้โหบอกเลยหวานเจี๊ยบแน่นอนนะผม ยังไงวัยรุ่นทุนแปดหมื่นวัยรุ่นทุนแปดหมื่น เอาไม่เยอะหรอกเอาแค่สิบเท่าพอ อืมวันนี้แหละ ไม่ได้ร้านไม่เลิกครับผมไม่เข้มข้นเราไม่นอน อุ้ยเฮ้ยหมวกสวยบับก็ให้ <laughs> เก้าเก้าแสนเฉยว่ะโอ้โธ่ บอกแล้วผมอุ้ย หวานเจี๊ยบสิครับแม่บอกเลยผมเอาคืนให้เมียกูได้แล้วมารอบนี้กูมีตังไป แบบไปเปย์เมียแล้วแล้วก็ให้เมียว่าจะให้เมียสักห้าแสนนะ แล้วก็เพื่อที่จะเจรจาขอพี่อ๋อขอน้องเหมียวมาเป็นเมียเพิ่มนะครับ เอ่อคือเฮียคือเฮียเฮียมีไอดอลอยู่คนหนึ่งนะที่เขาบอกว่า คือคุณทำอะไรคุณต้องทำหลายๆอย่าง เวลาเฮียมีเมียเฮียต้องมีเมียหลายคน เพื่อที่จะไว้ดูแลแล้วก็ไว้ช่วยงานนะ มันไม่ใช่ว่ามันจะคิดแค่เรื่องแบบ อย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อนๆอย่า คิดอย่างนี้ไม่เอาเฮียไม่เคยคิดอย่างเรื่องพวกนี้นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามเลยเด็ดขาดเลยเพื่อนนะไม่เอานะผมอย่าเพื่อนๆอย่าไปคิดเรื่อง พวกนี้เด็ดขาดนะครับผมให้คิดถึงเรื่องความเขาเรียกไงอ่ะอ่าร่วมมือร่วมใจในการทำงานของแต่ละคนนะครับ พูดจาเข้าข้างตัวเองตลอดเลยเวนก็เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเงินเนี่ยให้เมียแล้วก็เดี๋ยวให้พี่จิ๋มนะแล้วก็อาจจะให้พี่จิ๋มออกไปจากชีวิตเฮียเลยนะ <laughs> ไม่เอานะนั้นก็ ไม่ไม่เราจะไม่ไล่ใครออกนะครับเราจะมีเพิ่มอย่างเดียวดีไหมเพื่อน เพื่อนก็ถ้าเพื่อนๆช่วยกันแชร์ช่วยกันเชียร์นะครับผมให้คลิปนี้วิวเยอะนะก็ เดี๋ยวเฮียจะรวมพลังความกล้าของเฮียนะไปบอกพี่จิ๋มเลยนะครับว่าเออรักพี่รักรักพี่รักพี่เหมียวเขาแล้วว่ะรักน้องเหมียวเขาแล้วนะ จะถึงล้านอยู่แล้วเนี่ยขออีกหน่อยได้ไหมขออีกฟรีได้ไหมเชื่อเมื่อกี้ร้อยยี่สิบแปดนะ โอเคครับผม มา ยังไงวัยรุ่น ยังไง โอ้โห เพื่อนเคยเป็นไหมพอมันได้มันจะถึงกับเป้าหมายแล้วมันก็จะไม่แตกให้เรานะครับผมไม่เป็นไรนะก็ เป้าหมายไปพุ่งชนนะ ไปกี่ทีเราก็ต้องไปให้ได้เพื่อนกูต้องเอาหนึ่งล้านเป้าหมายคือหนึ่งล้าน มา มันต้องมาสิ อย่าไปย่อท้อต่ออารมณ์ลังคมจิต พินิจใจ คนท้องอย่าเลยอย่าเสียเวลากับฉันดีกว่า หนึ่งคนทิ้งเราให้ตายอีกคนให้เราเลียหัวนมไม่ไม่ใช่แล้วขออย่าดื่มน้ำหน่อยเอามาลิ้นหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะโอ้ยเฮียไม่ใช่ เดี๋ยวเพื่อนๆช่วยกันไลค์ช่วยกันเม้มช่วยกันอะไรนะ ก็เป็นกำลังใจให้เฮียหน่อยกันว่าเฮียจะรวบรวมความกล้ายังไงที่จะไปบอกพี่จิ๋มนะครับผม หรือไม่เพื่อนๆก็แชร์คลิปนี้ถึงพี่จิ๋มทีนะก็เป็น ส่งพลังใจของเฮียให้ถึงพี่จิ๋มให้ได้นะครับผม <laughs> เฮียพูดเข้าข้างถึงชิบหายครับ หนึ่งคนทิ้งเราให้ตายอีกคนให้ลมหายใจหนึ่งทางคือรักจริงอีกทางก็รักฝังใจ มาแล้วเอามาแล้วเราไม่เข้าที่สามตัวอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับโอ้โห มาเลยครับผมเอองานไม่ใหญ่แน่นะวิ ก็ธรรมดา <laughs> ไปเดไปเดเบสสองพันกูเข้ามาเด มา มา งานไม่ใหญ่แน่นะวิ ไม่ใหญ่เลยไม่ใหญ่เลยวิ นี่ก็หวานเจี๊ยบสิครับมาเดหวานเจี๊ยบดิครับ มา กูหาเงินไปแต่งน้องน้องเหมียวได้แล้ว ให้พี่จิ๋มแล้วก็ให้น้องเหมียว ถ้าให้กันคนละครึ่งมันเขาน่าจะเจรจากันได้ว่ะเออแผนนี้ดีเราต้องได้ให้ได้หนึ่งล้านทั้งนั้นเพราะว่าแบ่งคนละครึ่งนะคนละห้าแสนโอเค อาจจะให้เมียหลวงสักหกสิบเมียน้อยสักสี่สิบเออก็พอเคลียร์ได้อยู่น่าจะได้อยู่ อืมแต่ไม่แตกกินไอ้เฮียเลิกแปดแสนเหมือนเดิมเลย กูว่าสักพักกูน่าจะโดนอ้าย scatter มาแล้วมามาโอ้ยเจอฮาคิเฮียอีกแล้วฮาคิราชันครับเพื่อนแล้วมุมเดิมด้วยไอ้เฮียมุมนี้ที่แตกแบบที่แตกหกแสน มารอบนี้แหละมาฮาคิราชันเรียบร้อยมาฮาคิราชัน เน้นๆไปโอเคสวยงามพระรามแปดพระรามแปด เออเอามา ไปดิ อุ้ยแสนเก้า อุบารากาอุบารากาสามแสนแปดหมื่นแปดร้อยบาทล้านสองไปแล้วเพื่อน มาแล้วว่ะเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ ทุนแปดหมื่นว่ะถอนได้ว่ะเออมา เออมา โอ้โหเอาเรื่องกับเบิ้งสั้น ไปดิไปดิไปดิ ต่อดิ โอเคสวยงาม โอ้โห โอเคเพื่อนเรียบร้อยมาสี่แสนหก เลิกเลยครับผม โอเคเพื่อนโอ้โหจบที่ล้านสามนะเดี๋ยว ให้พี่จิ๋มเท่าไหร่ดีวะให้น้องเหมียวเท่าไหร่ดีวะ โอเคเดี๋ยวไปแบ่งกันหลังไมค์แล้วกันเพื่อนโอเคถ้าเพื่อนเพื่อนชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เฮียกันด้วยบอกเลยวันนี้ตอนช่วงนี้คลั่งรักนะครับผมบอกเลยว่ารักน้องเหมียวมากตอนนี้ชอบน้องเหมียวเลย อ้าอยากได้อยากได้ครอบครองนะครับผมโอเคเพื่อนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เฮียกันด้วยวันนี้ขออนุญาตลาท่านไปก่อนดีกว่านะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะผมอย่าลืมนะครับทุนน้อยๆต้องมีสองเท่านั้นนะนี่ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันไว้พบกันใหม่ สวัสดีสวัสดีด้วยนะครับ